สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ นี่กำลังพากันกินใบ ทน เอ้ยใบต้นกระหุงนะคะ ต้นกระหุง มีความสุขมากเลยนะคะ ยืนกินทั้งวัน เดี๋ยวก็โยนอ้อย เดี๋ยวก็โยนหญ้า เดี๋ยวก็โยนต้น กระหุงให้กิน นี่พี่ใหญ่ของเราได้กิ่งใหญ่มากเลยนะคะ มา มาดูว่า เขาจะกินต้นแบบไหน กิ่งใหญ่ขนาดนี้จะกินมีวิธียังไงดูพายโคกกินนะคะนั่นกินใบ เขาจะกิน ใบก่อนกินต้นนะคะนี่ ความอร่อย จะอยู่ตรงที่ใบ อันไหนอร่อยจะกินก่อน อันไหนไม่ไม่ไม่ค่อยอร่อยเอาไว้กินทีหลัง พี่ใหญ่เราไปดมตูดภรรยาจังเลย เฮ้ยหนุ่มก้านยาวของเรานะคะดู มีความสุขมากมายนะคะ นี่อยู่ด้วยกันไม่ว่าช้างไม่ว่าคน มีความสุขเหมือนกัน โอ้พายโค้กเอาแล้ว กินแล้ว กินตลอด ก็ควานออสเพิ่งเอาไปให้เจพรทิพย์นะคะ ใส่ซาเล้งไปไปให้เจพรทิพย์ นี่ควานไปตัดมานะคะ หนึ่งรถปิกอัพ เห็นเขากินมีความสุข คนเลี้ยงก็มีความสุขไปตาม แม่แม่ เอฟ ซี ก็มีความสุขเช่นเดียวกัน สำหรับที่พี่ใหญ่เราหายตกมันแล้ว ก็ไม่มีคลิปลุ้นระทึกให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ดูแล้วนะคะ แต่จะมีแต่คลิปน่ารักน่ารักฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งให้ดู ก็มานั่งรอลุ้นอยู่ว่าพี่ใหญ่จะกินได้ไหม ต้นใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็เล่นตัวจังเลยนะคะพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ว่าใจเย็นๆ กินอันเล็กๆก่อน เพราะว่าอันใหญ่เอาไว้ทีหลัง ไม่ว่านี่ก็ไม่สนใจสามีเลย หันหน้าไปหาแต่ โค้กอย่างเดียว พายโค้กเอาขาเหยียบแล้วนะคะพายโค้ก เออ ดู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 ขาพายโค้กดูขาพายโค้กดูนะคะดู สุดยอด มีวิธีไหนจะหักได้ มาดูพี่ใหญ่นะคะ เอาไปแล้วเอาไปแล้ว ไปแล้วพายโค้กหักได้แล้วนะคะพายโค้ก อ่า นี่จะรอพี่ใหญ่อยู่เชือกเดียวนี่แหละนี่ เออดึงไปแล้ว ทำยังไงนะคะทำยังไงต่อ ลุ้นลุ้นลุ้น มีแต่ตัวใหญ่ๆกินเยอะ กินเยอะควานก็ขยันหาอาหารให้บ่อย คนอดได้แต่ช้างอดไม่ได้นะคะเนี่ย โอ้ยลีลาแท้พ่อใหญ่นี่ เชือกอื่นๆให้ต้นเล็กๆส่วนพี่ใหญ่เราให้กิ่งใหญ่เลย ให้สมกับตัว โอ้หนูไฟโค้กเอาขาเหยียบแล้วนุ่น อึบอึบ อึบนี่ถ้าเป็นคนเรานี่ก็จะใช้มีดนะคะตัด อ่ะพี่ใหญ่ดึงไปไว้ยังไงนี่ ฮะ มีความพยายามจะแย่งภรรยานะคะภรรยาก็ไม่สนใจเลย เด็กๆก็ไปกับ พ่อนะคะไปไปหาเจ๊พรทิพย์ ไปเล่นกับน้องอลิน โอ้ยพี่ใหญ่เอางวงแตะขาภรรยาให้หันมาแบ่งหน่อยอันเล็กๆนะมาแบ่งหน่อย เจ๊พรทิพย์ก็เอ้ยเจ๊วาดก็ไม่สนใจเลยเออเอาหนีแล้วหนุนเอาหนีแล้วเอาหนีแล้ว เอาหนีแล้ว เรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะสำหรับ เจ๊วาดกับพายโคง คนอื่นแย่งของตัวเองไม่ได้แต่ตัวเองแย่งของคนอื่นได้ อ๋อมาทางนี้มาทางนี้ เราไม่ได้ใส่เราไม่ได้มัดขาโซ่ ตรงที่ขาพี่ใหญ่เจ็บนะคะเรามัดขาอีกฝั่งหนึ่ง อุ้ยลีลามากเลย ดึงไปไว้เฉยๆบ่ <laughs> ดึงไปเปลี่ยนกับแม่วาดแม่วาดไม่สนใจ แม่วาดเอาขาเหยียบแล้วนุ่นอึบอึบ อึบเออ เอาพี่ใหญ่โชว์หน่อยเร็ว จะกินได้ไหมนี่ อันนี้ อึบเอองัดแล้วครับงัดแล้วงัดแล้ว งัดแล้ว หัก หักได้ไหม หักได้งากระเด็น อึบ อึบเอาขาช่วยหรือเปล่า โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่ก่อนเอาใหม่ก่อน <laughs> โอ้ยเอาทีละนิดทีละนิดอยู่พี่ใหญ่เอ้ยณตอนนี้ยังไม่ได้กินนะคะ ยังลีลามาก โอ้พายโค้กเหยียบแล้วนุ่น นุ่น ดูขา <laughs> ไม่มีเชือกไหนสนใจเลยทีนี้ เอาพี่ใหญ่เร็วๆหน่อยเร็วๆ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 เหยียบให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูสินี่กินได้ไหม ฮะ จะกินได้ไหมนี่ เออ ฮึบเอาละ เอาละ อึบ หัก หัก หักเออโอ้ดูเหน็บไว้ที่ข้างงานะคะดูเออนี่หักได้แล้ว นี่ ขาเหยียบด้วยขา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 ใช้ขาเหยียบก่อน ใช้ขาเหยียบใช้ขาเหยียบ โอ้ไม่ต้องเลยนะคะลอกออก มาดูพายโค้กโอ้ย <laughs> กิ่งเล็กๆเองพายโค้กยัดใส่ปากเลยลูกโอ้ยสองขาเลยนะคะพายโค้กแสดงมากแสดงมาก โยนมานี้หลบทันไหมนี่ ฮะ เออ ฉลาดนะคะฉลาดช้าง ความฉลาดนี้ แต่ละเชือกไม่เหมือนกัน ความฉลาดของแม่วาดนี้ถ้าเกิดว่า โซ่พันตอไม้หรือว่าต้นไม้นี้สามารถเอาออกเองได้แต่พี่ใหญ่นี้ไม่สามารถเอาออกเองได้นะคะพี่ใหญ่ ไม้ตกมันแล้วก็จะนิ่งมาก อ่ายัดใส่ปากเลยเนาะ ฮะ เนี่ยแม่วาดเอามาแล้วดึงมาแล้ว โอ้ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะดึงก็จะแย่งกันนะคะนี่เดี๋ยวแม่วาดก็หันหน้าไปหาสามีแล้ว กลัวพายโค้กแย่ง อ่ะ หมดแล้วบอกโอ้เอา โชว์หน่อยพี่ใหญ่โชว์หน่อยเออสุดยอด นี่จะจะหักกึบ งากระเด็นเออนี่ เสียงดังฟังชัด นี่อือ ถ้าเป็นคนหักไม่ได้นะคะนี่ใช้มีดอย่างเดียว พลังช้างกับพลังคนแตกต่างกันมาก นี่แม่คอนก็เข้าใจพูดเนาะมันก็ต้องเข้าใจ <laughs> มันก็ต้องแตกต่างกันอยู่แล้วดูตัวเขากับตัวเราสิ เออ กินแบบฟินมากเลยนะคะพี่ใหญ่ไม่มีการโยนให้คืนนะคะ ไม่มีการโยนให้ โอ้หักไว้เอาไว้ให้ภรรยาแย่งหรือเปล่านี่ เอาลองอีกลองอีก หักแบบว่าได้งากระเด็นอย่างนี้นะพี่ใหญ่ จะโอเคมากเลย ลองลองลองสักตั้งสิ ทางนี้เอก็ได้ซื้อกล้วยไว้แล้วนะคะ ซื้อกล้วยสงสัยจะวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ศุกร์พอดี ก็สามารถสั่งจองได้นะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหลาย แม่แม่ เอฟ ซี ใจบุญเพื่อที่จะหาคะแนนสร้างบ้านให้กับปู่ชุมพลนะคะ ถ้าแม่แม่ เอฟ ซี ท่านไหนสั่งจองก็ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ของแม่ควานนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก ห้า หก เก้า หก นะคะ ดู พลายโค้กจะมาแย่งแม่วาด โอ้ยเดี๋ยวโดนแม่วาดจับหักงาซะเลยนี่ เออ หักมาเลยวาดหักเลยวาด นี่มาซ่ากับแม่วาดได้ไง เออ กินหัวพลายโค้กทั้งวันนะคะแม่วาดนี่ กินไม่รู้จักพอ เออ เออ หักมาเลยวาด หักเลยวาด หักเลย เออ ควงสองเลยเนาะวาดเนาะ ถึงจะควงสองแต่ก็รักเดียวใจเดียว เขารักสามีเขาเชือกเดียวนะคะแม่วาด เออ เหยียบแล้ว อึบ อึบ เอ้ย มันเหนียวจังเลยนี่ เหนียวเหนียว เอ้ย หักไหมวาด หักไหม อืม ฮึบ เอ้ย กิ่งเล็กๆเองวาดเอ้ย เอ้ย <laughs> มันเหนียว โค้กหักให้หน่อยโค้กไม่วาดว่า ก็หักให้หน่อยเร็ว โอ้ย เอากัดเลยนี่ไม่ต้องหักแล้วกัดเลย เออ เอ้ย ไปล้วงปากไพโค้กอีก เดี๋ยวไพโค้กก็แย่งค่ะนะ เออ เออ โอ้ย เออ โอ้ อะไรจะสบายขนาดนี้แม่วาด ฮะ อืม มีการเอาไว้บนไอ้เสาตอโม่ด้วย เสาโรงช้างด้วยนะคะแม่วาด เออ หันมาคุยอะไรกันเนาะนี่สองเชือกนี่ปรึกษาหารืออะไรกันเนี่ย ฮะ ฮะ อ่ะ พี่ใหญ่ว่าไงนี่ จะหมดไหมท่อนนี้นี่ ฮะ วาดโคกขโมยโอ้ดูดูดู พ่อกลัว โอ้ยมาแย่งของเขาได้ไงโคกเอ้ยโคกหาเรื่องแล้วโคกดิ โคกหาเรื่องแล้วโคก เอ๊กิ่งนี้สงสัยว่ามันจะอร่อยนะคะนี่ใครๆก็จะมาแย่งแม่วาดทั้งนั้นเลยไม่ว่าสามีไม่ว่าพลายโคก แต่ยังไงก็ยังอยู่ในมือแม่วาดอยู่นะคะนี่ อ้าวพี่ใหญ่นี่ของตัวเองนี่ท่อนใหญ่ๆนี่ เร็ว <laughs> คือ โอ้พลายโคกมีการแอบลอยจะมาขโมยของแม่วาดโดนแม่วาดตวาดให้ซะ กลัวมาก ค่ะวันนี้เอาคลิปน่ารักนะคะการกินกิ่งไม้ของช้างนะคะก็ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ